สเปคกล้อง Samsung เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra หลุดมาแล้วโหดเกิน สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆทุกคน วันนี้นะครับเสือเสือเสริญนะครับ ก็อยากจะมาอัปเดตทุกคนนะครับ เกี่ยวกับสาวกของ Samsung นะครับ เจ้า Samsung Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra เนี่ย ตอนนี้เนี่ยก็มีสเปคร้อนๆนะครับ ส่งตรงมาจากเกาหลีเลย ผมจะใส่ข้อมูลทุกอย่างเนี่ยเอาไว้ตรงนี้นะครับ เผื่อเวลาที่ทุกคนจะมากด pause แล้วก็กลับมาย้อนอ่านกันได้อีกทีหนึ่ง คือสเปคกล้องเนี่ยตอนนี้เนี่ยทาง Samsung เนี่ยที่หลุดออกมาเนี่ยนะครับ คือเรารู้เลยว่าตอนนี้เนี่ยเขาพยายามที่จะโฟกัส กลับมาที่เจ้าตัวเลนส์ซูมแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยที่มีหลาย ๆ หลาย ๆ ค่ายนะครับที่ใส่ตั้งแต่ใส่เจ้าตัว Periscope มาเนี่ยเจ้าตัวนี้เนี่ยไม่น้อยหน้าเลยนะครับ อย่างต่ำๆเนี่ยตอนนี้เนี่ยสเปคนะครับที่หลุดมาเนี่ยก็คือใส่เลนส์ซูมมาให้เราเนี่ยถึง สอง ตัวด้วยกันนะครับ ตัวแรกเนี่ยก็จะเป็น Optical สาม เอ็กซ์ นะครับ Telephoto Lens นะครับ แล้วอีกตัวหนึ่งเนี่ยก็จะเป็น ห้า เอ็กซ์ Optical Periscope Zoom Lens เหมือนกันนะครับ ส่วนเลนส์อีก สอง ตัวเนี่ยก็คือเจ้าตัว เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra เนี่ยนะครับ คือเลนส์ด้านหลังเนี่ยเขาจะใส่มาให้เราเนี่ยสี่ตัวก็คือเป็น Quad Camera เลนส์อีก สอง ตัวที่เขาจะใส่มาเนี่ยก็คือเป็นเซ็นเซอร์หลักนะครับ หนึ่งร้อยแปด ล้านเมกะพิกเซล ตัวนี้เนี่ยเป็นเซ็นเซอร์ generation ที่ สอง นะครับ ซึ่ง การรับแสงนะครับในการที่ถ่ายรูปเนี่ยรับเข้ามาได้เยอะขึ้นเซ็นเซอร์ใหญ่ขึ้นทำให้ภาพเนี่ยมีความคมชัดมากขึ้นนะครับ ส่วนเซ็นเซอร์อีกตัวหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นเซ็นเซอร์ที่พวกเราเนี่ยใช้กันบ่อยๆอยู่แล้วก็คือเป็น Ultra Wide สิบสอง ล้านเมกะพิกเซลนะครับ ส่วนกล้องหน้าเนี่ยยังไม่จบนะครับ กล้องหน้าเนี่ยที่เขาจะใส่มาเนี่ยก็ยังยืนยันว่าเป็น สี่สิบ ล้านเมกะพิกเซลอยู่ดี ซึ่งใหญ่โคตรอ่ะ คือถ้าเกิดว่าเขาจะใส่เซ็นเซอร์ สี่สิบ ล้านเนี่ยมาที่ด้านหน้าเนี่ยนะครับ คือเซ็นเซอร์ ขนาดเซ็นเซอร์มันจะต้องใหญ่มาก แล้วก็ตัวรูกล้องเนี่ยมันก็คงจะต้องใหญ่ตามไปด้วย แต่เราจะต้องมารอลุ้นดูว่าหน้าตามันออกมาเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยจะหน้าตาเป็นยังไง ส่วนเจ้าตัว เอส ยี่สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็เจ้าตัว เอส ยี่สิบเอ็ด Plus เนี่ยเราไม่ต้องคาดหวังกับเจ้าตัวกล้อง หรือว่าซอฟต์แวร์ที่จะอัปเกรดขึ้นมามากมายนะครับ เพราะว่ารอบนี้เนี่ยทาง Samsung เองเนี่ยเขาพยายามที่จะดันเจ้าตัว เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra มากกว่ารุ่นอื่นๆ แล้วก็โมเดลอื่นๆนะครับ ส่วนเจ้าข่าวที่ เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra เนี่ยจะมีเจ้าตัว S Pen เนี่ย ก็ยังก็ยังมีลุ้นอยู่นะครับ ก็ยังจะใส่เจ้าตัว S Pen มานะครับ หรือว่าสามารถ compatible กับเจ้าตัว S Pen ได้ ตัวนี้เนี่ยเราจะต้องมารอดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนคุณ Ice Universe เนี่ยก็มีการ ระบุแล้วก็ประกาศออกมานะครับ ว่ารอบปีหน้าเนี่ยคือทาง Samsung เองเนี่ยเขาพยายามที่จะดันแล้วก็โปรโมทนะครับเทคโนโลยี foldable phone นะครับก็คือเหมือนกับพวกมือถือจอพับได้หรือว่ากระจกพับได้ นะครับฉะนั้นคือเขาบอกว่ามีการอาจจะทำให้เจ้าตัว เอส ยี่สิบเอ็ด เนี่ยคือใส่ซอฟต์แวร์ที่ไม่ได้เทพมาก แล้วก็ไม่ได้ใส่กล้องที่มันเทพมาก เพื่อที่จะดันเจ้าตัวพวก Galaxy Z Fold Series ตัวนี้เนี่ยขึ้นมานะครับเป็น เรือธงในปีหน้า ส่วนข่าวสุดท้ายเนี่ยไม่รู้ว่าจะเป็นสิ่งที่น่ายินดีกับพวกเราหรือเปล่านะครับที่ใช้ Exynos กันมาตลอดเนี่ยเพราะว่าตอนนี้เนี่ย Exynos หนึ่งพัน เนี่ยจะไม่ได้ถูก limit ใช้อยู่ในแค่เฉพาะ Samsung แล้วครับเขาจะมีการ ปล่อยขายออกไปให้กับบริษัทอื่นๆแล้วนะครับในราคาที่ถูกกว่าทาง Qualcomm ขายอยู่ตอนนี้นะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยทาง Samsung เนี่ยเหมือนเขาพยายามที่จะดันตัวเองขึ้นมาโดยที่ตอนนี้มีข่าวล่าสุดนะครับว่าทาง Samsung เองเนี่ยจะเป็นคนที่จะผลิต เจ้าตัวชิป Snapdragon นะครับเป็นคนรับทำนะครับ แปดเจ็ดห้า นะครับทั้งหมดของ Qualcomm นะครับที่ทาง Qualcomm เนี่ยเป็นคนที่จะสั่งการผลิตเนี่ยเขาต้องใช้โรงงานในการผลิต แล้วก็ทาง Samsung เองเนี่ยเขาไปเหมือนบิดไปประมูลมาได้ในราคาที่ถูกกว่านะครับเขาให้ราคาถูกแล้วก็ได้คุณภาพที่เท่ากัน ฉะนั้นคือทาง Qualcomm เขาจะรออะไรเขาก็ต้องใช้บริการทาง Samsung ถูกไหม ส่วนข่าวที่ Samsung เนี่ยครับจะเป็นคนผลิตชิปนะครับเอ่อ Snapdragon แปดเจ็ดห้า ให้ทาง Qualcomm เนี่ยทั้งหมดเนี่ย จะเป็นจริงแค่ไหนเนี่ยเดี๋ยวผมจะรีบมาอัปเดตทุกคนเลยนะครับ เพราะว่าในข่าวเนี่ยก็ยังมีการระบุมาอีกว่าทาง Samsung เนี่ยจะไม่ทำแค่เจ้าตัว Snapdragon แปดเจ็ดห้า นะ ยังจะทำเจ้าตัวชิป Snapdragon เจ็ดสามห้า จี ด้วยนะครับ คือจะทำทั้งตลาดเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยถือว่า Samsung เนี่ยมาแรงจริงๆนะครับในรอบนี้นะครับ ส่วน เรื่องที่ Samsung เนี่ยจะขายเจ้าตัวชิป Snapdragon ชิป Exynos หนึ่งพัน เนี่ยให้กับค่ายอื่นเนี่ยตัวนี้เนี่ยน่าจะมาแน่นอน ถ้าเกิดว่าทุกคนกลับไปดูข่าวก่อนๆเนี่ยก็จะรู้ว่าทาง Samsung เองเนี่ยมีเริ่มมีการตกลงนะครับที่จะจะขายเจ้าตัวชิป Exynos เนี่ยให้กับทาง Google Pixel แล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็เป็นข้อมูลทั้งหมดของผมทุกคนคิดว่ายังไงกันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวสเปคกล้องของเจ้าตัว เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra เนี่ยส่วนตัวผมเนี่ยเป็นสายซูมโดยกำเนิดอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นคือชอบมากนะครับ ก็อย่าลืมถ้าเกิดว่าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe แล้วก็เอาไว้เจอกันในคลิปหน้า วันนี้สันเทอร์สันเสริญนะครับ ก็ขอลาทุกคนไปก่อน อย่าลืมใส่หน้ากากด้วยนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์และแชร์ subscribe.